สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักการเกษตรทุกๆท่าน มื้อนี้ยายราญพามาชมการสร้างรายได้ ด้วยการปลูกพืชชนิดใดแน่เนาะจ้าหน้าแล้งหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี พืชนี่ก็ต้องเป็นพืชที่มีระยะสั้นเนาะจ้า แล้วก็ปลูกหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ทางชัยภูมิ อำเภอบ้านแท่น พิกัดบ้านนามัง ไอ้หมู่บ้านของยายราญนี่ล่ะจ้า ก็คือว่าหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะจ้า เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเพื่อสร้างรายได้เสริม มีทั้งปลูกกะหล่ำ ปลูกข้าวโพด แตงโม ถั่วฝักยาว ปลูกพริก หลายอย่างหลายแนว เป็นพืชหลายชนิดที่สามารถสร้างรายได้ได้ โดยเวลาการสร้างนั่น รายได้นั่นก็ต้องเป็นระยะเวลาสั้น สองถึงสามเดือนเท่านั้นเนาะจ้า เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกแล้ว เราก็ต้องลงไร่ลงนา เฮ็ดนาปีคือเก่า ส่วนมากทางชัยภูมิเนาะจ้า เพิ่นก็สิปลูกอ้อยกับเฮ็ดนาปีเป็นส่วนหลาย ก็คือนั่นล่ะจ้ะ รายได้หลัก แต่ว่ารายได้เสริมหลังจากการเก็บเกี่ยวนี่ เราก็ต้องหาพืชระยะสั้นมาปลูกในพื้นที่นาของเรา แต่ว่าก็สิได้เปรียบแน่ถ้าผู้ใดมีพื้นที่นาสูง เพิ่นก็สิเหลือไว้ถ้าปลูกพืชเนาะจ้า ส่งให้แม่ค้าสร้างรายได้เสริมได้ทั้งตลอดปีเลย ส่วนพริกนี่เนาะจ้า ก็สิใช้ระยะเวลาในการไอ้เก็บเกี่ยวผลผลิต หรือว่าได้เก็บหน่วยเก็บหมากนี่ก็สิประมาณ เก้าสิบมื้อ แปดสิบถึงเก้าสิบมื้อ แต่ว่าเราต้องเพาะต้นกล้าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบมื้อ หลังจากลงแปลงเนาะจ้า แปดสิบถึงเก้าสิบมื้อ เราก็ได้เก็บหน่วยสุกส่งแม่ค้า หรือว่าไผขายไอ้หน่วยดิบก็ได้เนาะจ้า ไอ้เป็นหยังเนาะยายราญไอ้จั่งมาพากย์ทีหลังเนาะจ้า ก็สิบอกเหตุผลก่อนว่าไอ้สิ่งแวดล้อมเนาะจ้าบ่เป็นใจก็คือไอ้พื้นที่นี่เนาะจ้า ก็สิอยู่ติดบ้านแน่ มีเสียงเพลง เสียงรถแน่เนาะจ้า ที่สำคัญเนาะจ้า เสียงนก ผู้ที่ไปไอ้ถ่ายคลิปนี่แหละจ้า ก็คือเมื่อยเสียงหอบ <laughs> ก็เฮ็ดให้การไอ้เว้าบ่ชัดเจนเนาะจ้า เราก็ต้องถ่ายทำกันให้เบิ่งทีหลังเนาะจ้า นี่พริกเนาะจ้า เป็นการสร้างรายได้อย่างดีเลยทีเดียว ส่วนพริกนี่ราคาในตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบบาทเนาะจ้า ย่างอยู่นี่ล่ะ ได้โดนแล้วก็ถือว่าราคาดีอยู่จ้า สี่สิบบาทนี่ เพราะว่าเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ตลอด สามสี่มื้อเก็บเที่ยหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ใดใช้แรงงานเจ้าของก็สิดีแน่ เราบ่ได้จ้างคนเก็บ ส่วนต่อมานี่ก็คือถั่วฝักยาวเด้อจ้า ทาง หมู่บ้านเพิ่นก็สิมัดเป็นมัดขาย หาเลาะขายนำบ้าน เฮาจั่งได้ราคาดี บ่ได้ส่งให้แม่ค้า ถ้าเฮาส่งให้แม่ค้า แต่เฮาบ่ได้ขาย แต่ว่าราคาเฮาก็สิบ่ดีเท่าใด เฮาก็อาศัยไอ้มัดแล้วก็เป็นกำละสิบบาทนี่แหละจ้ะ หาขายเอง ส่วนนี้ก็คือไอ้มันเด้อจ้านี่มันเทศ ส่วนมันเทศนี่นะจ้าก็สิใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย มื้อนี่จ้า นี่ถึงมีถั่วฝักยาวนี่บ่ทันได้สักข้างจ้า ถั่วฝักยาวนี่ก็สิใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ มื้อ นี่ก็คือแตงโม แตงโมนี่เนาะจ้า เฮาใช้ระยะเวลาการเก็บผลผลิต หกสิบถึงเจ็ดสิบ มื้อ เฮาก็ไอ้เบิ่งว่าหน่วยที่สมบูรณ์เนาะจ้า เบิ่งเพิ่นไอ้ผู้เพิ่นปลูก เพิ่นก็สิเบิ่งตูดมันแล้วก็เบิ่งขวัญมัน เพิ่น เพิ่น เพิ่นรู้จักแหมจ้า เพิ่นเคยเฮ็ดมาตลอดว่าอันใดเป็นตาเก็บขายหน่วยใดแดง เพิ่นก็สิเคาะเบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะ ระยะเวลาของแตงโม หกสิบถึงเจ็ดสิบ มื้อ รวมถึงข้าวโพดเนาะจ้ะ ข้าวโพดก็สิปลูกแซมกันไปในไร่แตงโมเนาะจ้ะ ข้าวโพดนี่ใช้ระยะเวลาไอ้แปดสิบถึงเก้าสิบ มื้อเนาะจ้ะ ก็คือข้าวโพดหวานสวีทนี่ล่ะจ้ะ ก็สิใช้เวลาโดนแหน่ หนึ่งไร่สร้างรายได้ได้หลายเลยทีเดียวเลยเนาะจ้า